วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 แล้วก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านครับ อยู่ผมเช่นเดิมครับ จิ๊กโก๋กาบอลนะครับ วันนี้ครับค่ำคืนวันที่ 13 มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ รอบ 16 ทีมสุดท้ายลงทำการแข่งขันทั้งหมด 2 คู่กับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกหลายคู่ที่เราเลือกมานะครับ วันนี้คัดมาทั้งหมด 5 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลที่น่าสนใจทั้ง 5 คู่เลย ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันนั้น เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับ
เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับกับค่ำคืนวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 67 ครับคู่ที่ 1 ครับคริสตัลพาเลซพบเชลซีครับคู่นี้เราให้ต่อทีมเยือนเชลซีราคาครึ่งควบลูกครับจบเกมครับพาเลซเปิดบ้านแพ้เชลซีไป1-3 คู่นี้ต่อเชลซีก็กินเต็มกันไปนะครับคู่ที่ 2 ครับเลอันบายาโดลิดพบอามาเซเต้ครับคู่นี้เราให้ต่อเจ้าบ้านเลอันบายาโดลิดครับราคา 0.5 ครับจบเกมครับคู่นี้เสมอกันไปแบบจืดชืดครับ0-0 คู่นี้ต่อบายาโดลิดก็เสียกันไปนะครับคู่ที่ 3 ครับยูเวนตุสพบอูดิเนเซ่ครับคู่นี้ให้ต่อเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับราคา 1.25 นะครับจบเกมครับยูเวนตุสทำอะไรอูดิเนเซ่ไม่ได้ครับเปิดบ้านแพ้อูดิไป0-1 คู่นี้ต่อยูเวนตุสก็เสียกันไปนะครับลีกมาเฟียจริงๆนะครับคู่ที่ 4 ครับอาเมเรียพบแอตเลติกบิลเบาครับคู่นี้ให้ต่อทีมเยือนนะครับแอตเลติกบิลเบาราคา 0.75 นะครับ คู่นี้จบเกมครับบิลเบาก็บุกไปทำอะไรอาเมเรียไม่ได้ครับเสมอกันแบบจืดชืดอีกแล้วครับ0-0 คู่นี้ต่อแอตเลติกบิลเบาก็เสียเต็มกันไปครับและคู่สุดท้ายอาโลกาพบปอโตครับคู่นี้เราให้ไปที่สกอร์สูงครับราคา 2.5 ครับจบเกมครับอาโลกาเปิดบ้านเฉือนชนะปอโต้แบบสุดมันเลย3-2 คู่นี้ไปสูงก็กินเต็มกันไปครับนี่ก็เป็นการสรุปผลบอลทั้งหมดสำหรับค่ำคืนของวันจันทร์ครับจะเห็นว่าผลกำไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับค่ำคืนของวันจันทร์สำหรับวันนี้ครับค่ำคืนวันอังคารขอแก้ตัวหน่อยมีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ เลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์บ้างไปดูกันได้เลยครับ
แล้วก็ฝากย้ำนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับใครเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะครับช่องจิ๊กโก๋กาบอลฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกับช่องทางการติดตามของเราทางช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะในการทำคลิปดีๆมาก็ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับฟุตบอลคู่แรกสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไปดูอาร์แบไลซิกครับเปิดบ้านต้อนรับเรอัลมาดริดนะครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับคู่นี้ราคาอยู่ที่ทีมเยือนครับเรอัลมาดริดบุกมาต่อที่ราคาปอปอนะครับสูงต่ำราคา 3 ลูกนะครับคู่นี้ครับอาร์แบไลซิกครับอยู่อันดับ 5 ในฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับ win rate ในบ้านนะครับอยู่ที่ 63.6% เล่นเกมในบ้านมาทั้งหมด 11 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงได้ 28 เสียไป 10 นะครับสำหรับอาร์แบไลซิกส่วนทีมเยือนเรอัลมาดริดครับเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 75% เล่นเกมเยือน 12 นัดชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 22 เสียไป 8 ถือว่ายิงเยอะเสียน้อยนะครับสำหรับเกมเยือนของเรอัลมาดริดนะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมาเพียงแค่ 2 นัดนะครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ผลัดแพ้ชนะกันไปครับอย่างละ 1 นะครับไปดูผลงานช่วงนี้ของอาร์แบไลซิกกันนะครับ10 นัดหลังเนี่ยชนะได้ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 30 เกมสูงอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดก็ไลซิกบุกไปเสมอเอาบวกมา2-2 นะครับไปดูผลงานในบ้านของไลซิกกันบ้างนะครับเล่นเกมในบ้านมาทั้งหมด 9 นัดเนี่ยชนะได้ 7 ไม่เคยเสมอนะแพ้ไป 2 ทำกำไร 55.6 เกมสูงอยู่ที่ 55.6 ครับผมจะเห็นว่าเกมในบ้านของอาร์เบไลซิกก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับผลงานของเจ้าบ้านอาร์เบไลซิกนะครับมาดูผลงานเรอัลมาดริดช่วงนี้บ้างดีกว่า ถือว่าผลงานช่วงนี้ของเรอัลมาดริดถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ 10 เกมหลังเนี่ยชนะได้ 7 เสมอ 3 ไม่เคยแพ้นะแต่ทำกำไรน้อยไปหน่อยครับเพียงแค่ 30% เกมสูงที่ 70% ครับจะเห็นว่าผลงานช่วงหลังจะเน้นเฉือนซะมากกว่านะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับไปดูเกมเยือนของพวกเขาบ้างนะครับเกมเยือน 8 นัดหลังของเรอัลมาดริดเนี่ยชนะได้ 6 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้นะทำกำไร 50 เกมสูงที่ 62.5 นะครับเห็นว่าผลงานเกมเยือนถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับเรอัลมาดริดนะครับเดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับไลซิกนะครับนัดถัดไปจะเล่นในบ้านเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกัดบักนะครับส่วนเรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนราโยบาเยกาโนครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติจากต่างประเทศกันครับค่า OR นะในบ้านของอาร์เบไลซิกอยู่ที่ 2.00 นะครับส่วนค่า OR ของเรอัลมาดริดนอกบ้านอยู่ที่ 2.25 นะครับแสดงว่าค่านอกบ้านเนี่ยเรอัลมาดริดดีกว่านะครับ win rate ในบ้านของไลซิกอยู่ที่ 67% ค่า XG อยู่ที่ 1.94 ทำได้จริงๆ 1.67 ครับ เกมรุกยังใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงนะครับสำหรับไลซิกนะครับ ค่า XGA อยู่ที่ 1.23 เสียจริงๆ 1.00 เกมรับในบ้านถือว่ายังดีอยู่นะครับสำหรับอาร์เบไลซิก clean sheet ในบ้านอยู่ที่ 33%นะครับ fail to score ในบ้านอยู่ที่ 17%นะครับไปดูทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดกันบ้างครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 75%ครับ ค่า XG อยู่ที่ 1.74 ทำได้จริงๆ 2.25 นี่ทำได้เกินค่าที่ XG อีกนะครับ แสดงว่าเกมรุกนี่คมมากๆ มีโอกาสจบนี่ตรงเป็นตรงนะครับ ส่วน XGA นะครับ ค่า XGA ของเรอัลมาดริดอยู่ที่ 0.87 นะครับ เสียจริงๆ 1.50 เกมรับก็ยังเสียยังรั่วอยู่บ้างนะครับสำหรับเรอัลมาดริดแต่ไม่เป็นไรครับ เกมรุกยิงทดแทนได้นะครับ ค่า BTTS นอกบ้านอยู่ที่ 75%ครับ Fail to score นอกบ้านพวกเขาอยู่ที่ 0%แสดงว่าเกมรุกพวกเขาทำประตูเกมเยือนได้ตลอดนะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับ สกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 4 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวนักเตะเจ็บกันบ้างดีกว่านะครับ นักเตะเจ็บนะครับของเจ้าบ้านนะครับก็รอทดสอบความฟิตจากเอามาดูไฮดาร่าตัวเดียวนะ ส่วนในอามาดริดเนี่ยตัวเจ็บเยอะพอสมควรนะจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็มีข่าวเจ็บข้อเท้าก็ไม่ได้บินมาร่วมทีมด้วยนะครับสำหรับบุกมาเยือนของไลซิกเนี่ยแล้วก็อันโตนิโอลูดิเกอร์เอเดนเมเลเตาแล้วก็กูตัวพวกนี้ก็น่าเจ็บหน้าเดิมๆว่าเดวิดอาราบานนะครับไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับไลซิกก็ยังฝากความหวังไว้ที่โลอิกโอเพนด้ากับเบนิเซโกเล่นกองหน้าคู่เป้าโดยมีซิมมอนครับเป็นตัวทำเกมด้านหลังคู่กับโอโมครับแผงหลังก็ฝากความหวังไว้ที่ซิมิการนะครับในระบบ 4-2-2-2 นะครับส่วนเรอัลมาดริดนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นลูนินนะครับนัดนี้ขาดแน่ๆคือกองหลังตัวหลักก็จะให้ชูอาเมนี่ลงมายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนคู่กับนาโชนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยจะมาเป็นหน้าที่ของดีอาร์ตนะครับเพื่อทดแทนของตำแหน่งของจูดเบลลิงแฮมนะที่เจ็บข้อเท้า ส่วนกองหน้าตัวเป้าก็ยังเป็น วินิซิอุสจูเนียร์คู่กับโรดิโก้นะครับคู่นี้ถือว่าเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยเจ้าบ้านอย่างอาร์แบไลซิกน่าจะเน้นแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ครับแล้วก็ head to head เจอกันก็ถือว่าสูสีนะเจอกันมาแค่ 2 นัดเนี่ยผลัดแพ้ชนะกันมาครับแต่ต้องยอมรับว่าอีกอย่างหนึ่งคือเรอัลมาดริดปีนี้ผลงานมันค่อนข้างจับต้องได้นะเพราะว่า เล่นมายังไม่ค่อยแพ้ใครยิ่ง 10 เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขายังไม่แพ้กับทีมใดเลย แต่นั้นเนี่ยมันขาดจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมันมีผลพอสมควรนะ แต่ตัวที่เด็ดที่ขาดตัวอื่นๆของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นโรดิโก้หรือว่าวินิซิอุสจูเนียร์นะมันปั่นป่วนแผงหลังของอาร์เบไลซิกได้แน่นอนเพราะแผงหลังของอาร์เบไลซิกเนี่ยมีค่อนข้างช้านะผมดูอาร์เบไลซิกมาหลายนะแต่ผมว่าค่อนข้างช้านะคิดว่าคู่นี้นะมีโอกาสไปที่เรอัลมาดริดนะครับต่อได้ครับที่ราคาปอผมคิดว่าเรอัลมาดริดมีดีพอบุกมาเฉือนอาร์เบไลซิกได้ 1 ประตูครับไปต่อที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับมาดูเลสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเลสเตอร์นะครับต่ออยู่ที่ราคา 1.75 นะครับสูงต่ำราคา 2.75 ครับเลสเตอร์นะครับอันดับ 1 ของเดอะแชมเปี้ยนชิพนะ win rate ในบ้านเขาอยู่ที่ 80% เกมในบ้าน 15 นัดเนี่ยชนะไป 12 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ยิงได้ 31 เสียไป 9 ประตูนะยิงยับเสียน้อยนะครับสำหรับเลสเตอร์ในบ้าน ส่วนเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยอยู่อันดับที่ 23 นะ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 13.3% เล่นเกมเยือนมา 15 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 นะครับแพ้ไป 12 ยิงได้ 7 ประตูเองเกมรุกถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะเชฟเวนเดย์แต่เสียไปถึง 30 ประตูนะครับ ไปดูผลงาน head to head ที่คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านเชฟเวนนะก็เสมอกันไป 1-1 นะภาพรวม 10 นัดหลังทั้งเหย้าเยือนเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำกำไร 33.3 เกมสูงอยู่ที่ 42.9 นะครับภาพรวมก็ถือว่าสูสีกันนะสำหรับคู่นี้ head to head เวลาเจอกันนะแต่ไปดูภาพรวมในบ้านเลสเตอร์ในการเจอเชฟเวนเจอมา 10 นัดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำกำไร 33.3 นะครับเกมสูงอยู่ที่ 66.7 นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานเลสเตอร์ช่วงนี้ครับเลสเตอร์ช่วงนี้ 10 เกมหลังเนี่ยชนะได้ 7 เสมอ 2 แพ้ 1 ทำกำไร 70 เกมสูง 60 เห็นว่าเลสเตอร์ช่วงนี้เนี่ยกำลังมานะ 4 นัดล่าสุดชนะรวดแล้วก็ทำกำไรทั้ง 4 นัดและออกสูง 3 นัดติดต่อกันนะครับไปดูเกมในบ้านของเลสเตอร์นะครับ 9 นัดหลังเนี่ยชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 ทำกำไร 66.7 เกมสูงอยู่ที่ 44.4 นะครับเกมในบ้านของเลสเตอร์ก็ค่อนข้างดีนะทำกำไรได้ต่อเนื่องแล้วก็ชนะติดต่อกันหลายนัดนะครับมาดูทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์กันบ้างผลงาน 10 นัดของเขาเนี่ยชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำกำไร 40 เกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับนัดล่าสุดก็เจอกับทีมท้ายตารางเหมือนกันก็เปิดบ้านชนะเบอร์มิงแฮมมาได้ 2-0 นะครับส่วนภาพรวมเกมเยือนของเชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ย 9 นัดหลังชนะ 2 ไม่เคยเสมอแพ้ไป 7 ทำกำไร 22.2 เกมสูงอยู่ที่ 55.6 ครับ 3 เกมเยือนล่าสุดนี่แพ้รวดนะสำหรับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับเลสเตอร์นะครับนัดต่อไปจะเล่นในบ้านเจอมิดเดิลสโบส่วนเชฟฟิลด์เวนเดย์จะบุกไปเยือนมิลวอลครับผมไปดูค่า OR ทั้ง 2 ทีมค่า OR ในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ 2.47 นะครับค่า OR นอกบ้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์อยู่ที่ 0.47 นะครับ win rate ในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ 80% ค่า XG อยู่ที่ 1.80 ทำได้จริงๆ 2.07 เกมรุกนี่ตรงเป็นตรงนะครับค่า XGA อยู่ที่ 1.03 เสียจริง 0.60 เกมรับในบ้านคือว่าเหนียวมากๆเลยนะครับ clean sheet ในบ้านอยู่ที่ 47% นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 13% ค่า XG อยู่ที่ 0.86 ทำได้จริง 0.47 เกมรุกนี่แทบยิงใครไม่ได้เลยเลือกใช้โอกาสเปลืองมากๆเลยนะครับค่า XGA อยู่ที่ 1.46 เสียจริง ๆ 2.00 เกมรับนี่แย่มากๆนะครับโอ้โหโดนยิงเยอะมากๆเลยสำหรับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับ fail to score นอกบ้านนี่สูงมากๆถึง 60% นี่เกมรุกนี่ไม่คมมากๆเลยนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 2.57 นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านนะครับยังมี NDD นะเจ็บอยู่แล้วก็เจนิกเวสเตอร์การ์ดก็เจ็บแล้วก็มาร์คอัลไบตันเจ็บอยู่นะครับส่วนทีมเยือนนะครับก็คาลัมปีเตอร์เซนนะครับพวกนี้ก็ยังเจ็บอยู่แล้วก็อีกนักเตะตัวหลักเช่นเดิมนะครับ3ตัวที่ยังเจ็บอยู่หน้าเดิมๆนะครับคู่นี้ครับทีมเจ้าบ้านเล่นระบบ 4-2-3-1 ส่วนทีมเยือนเล่นระบบ 4-4-2 นะครับฟุตบอลคู่นี้ค่อนข้างห่างกันพอสมควรนะเลสเตอร์เนี่ยนักเตะตัวหลักพวกเขาก็ยังอยู่นะคู่กลางอย่างวิงหรือว่าดิสบูรี่ฮอลนะครับส่วนแผงมิดฟิลด์ตัวลุกเนี่ยทั้ง 2 ตัวฟานโตวูดกับมาวิดิดี้เนี่ยก็ยังอยู่นะครับแล้วฝากความหวังที่กองหน้าอย่างดาก้าคิดว่านัดเนี่ย ผลงานของเลสเตอร์เนี่ยช่วงหลังมันค่อนข้างดีนะแล้วก็ 4 เกมล่าสุดเนี่ยมันชนะติดต่อกันมา 2 นัดละ4 นัดด้วยชนะติดต่อกันมา 4 นัดแล้วก็ทำอะไรทั้ง 4 นัดด้วยแล้วก็ถือว่ายิงเยอะพอสมควรนะยิงนัดละเกิน 1 ประตูขึ้นไปทั้ง 4 นัดล่าสุดที่เลสเตอร์ลงเล่นมานะคิดว่านัดนี้นะเลสเตอร์ในบ้านคิดว่าไม่น่าแพ้นะถึงแม้ว่า head to head คู่นี้เจอกันนะจะสูสีกันพอสมควรนะแต่มันก็เจอกันมาตั้งแต่ยุคเก่าแล้วอะแล้วนั้นเลสเตอร์เพิ่งตกชั้นมาคิดว่านัดนี้เลสเตอร์มีดีพอที่จะเปิดบ้านเอาชนะไปได้มากกว่า 2 ประตูครับคิดว่าคู่นี้ต่อได้ครับที่เลสเตอร์ราคา 1.75 ครับผมมาต่อที่คู่ 3 ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเรามาดูเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านต้อนรับคาร์ดิฟซิตี้ครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านครับต่อที่ราคา 1 ลูกสูงต่ำราคา 2.25 นะครับเวสต์บรอมวิชครับอยู่อันดับ 5 ของตารางครับ win rate ในบ้านอยู่ที่ 66.7 ครับเล่นเกมในบ้านมา 15 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 25 เสีย 11 ครับส่วนคาร์ดิฟซิตี้ครับทีมอันดับที่ 14 ของตารางครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 40% เล่นเกมเยือนมา 15 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ไป 7 ยิงได้ 18 เสีย 21 นะครับไปดูผลงาน Head to Head ที่คู่นี้เจอกันนะครับเจอมา 10 นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 ทำกำไร 40 เกมสูงอยู่ที่ 50% จะเห็นว่า 4 นัดล่าสุดคู่นี้เจอกันสกอร์ออกต่ำติดต่อกันทั้ง 4 นัดครับมาดูผลงานในบ้านของเวสต์บรอมวิชในการเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ครับเจอมา 10 นัดเนี่ยชนะได้ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 ทำกำไร 33.3 เกมสูงอยู่ที่ 50.0 นะครับจะเห็นว่าเจอกันในบ้านเวสต์บรอมวิช2นัดล่าสุดคู่นี้ออกเสมอติดต่อกันทั้ง 2 นัดครับมาดูภาพรวมของเวสต์บรอมวิชช่วงนี้นะครับ10 นัดหลังของเขาเนี่ยชนะได้ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ทำกำไร 50 เกมสูงน้อยไปหน่อยครับเพียง 30% นะครับส่วนเกมในบ้านของเวสต์บรอมวิชช่วงนี้นะครับ10 นัดหลังเนี่ยชนะได้ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 ทำกำไร 60 เกมสูงที่ 40% เห็นว่าเกมในบ้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับมาดูคาร์ดิฟซิตี้กันบ้างนะครับคาร์ดิฟซิตี้ภาพรวม 10 เกมหลังเขาเนี่ยชนะได้ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 ทำกำไร 30.0 เกมสูงอยู่ที่ 70% จะเห็นว่าผลงานช่วงหลังของคาร์ดิฟเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับสำหรับคาร์ดิฟซิตี้นะครับมาดูเกมเยือนของคาร์ดิฟซิตี้กันบ้างนะครับเกมเยือนคาร์ดิฟซิตี้ครับ10 นัดหลังเนี่ยชนะได้ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ทำกำไร 60 เกมสูงอยู่ที่ 70% เกมเยือนของคาร์ดิฟเนี่ยก็ถือว่ายังพอทำกำไรอยู่บ้างนะทำกำไรถึงสูงถึง 60% เลยทีเดียวนะครับไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนัดถัดไปจะเล่นในบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับส่วนคาร์ดิฟซิตี้จะบุกไปเยือนนอริชซิตี้นะครับไปดูค่า overall ทั้ง 2 ทีมนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับค่า overall ในบ้านอยู่ที่ 2.00 นะครับส่วนคาร์ดิฟซิตี้ค่า overall นอกบ้านอยู่ที่ 1.33 นะครับ win rate ในบ้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอยู่ที่ 67% นะค่า XG อยู่ที่ 1.42 ทำได้จริง 1.67 ครับเกมรุกของพวกเขาไม่เป็นปัญหาเลยครับมีโอกาสจบได้ตลอดและก็คมด้วยครับค่า XGA อยู่ที่ 0.95 ครับเสียจริงๆ 0.73 นะครับ clean sheet ในบ้านพวกเขาสูงทีเดียวถึง 53% นะครับสำหรับเวสต์บรอมวิชครับเกมรับก็เหนียวด้วยส่วนคาร์ดิฟซิตี้ครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 40% ครับค่า XG อยู่ที่ 1.01 ทำได้จริง 1.20 เกมรุกนอกบ้านเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีโอกาสก็ตรงเป็นตรงเช่นกันนะครับส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.52 เสียจริง 1.40 เกมรับก็ถือว่าเหนียวพอใช้ได้นะครับสำหรับคาร์ดิฟซิตี้ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง 27% นะครับ fail to score นอกบ้านของคาร์ดิฟอยู่ที่ 33% นะครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 2.50 นะครับตัวผู้เล่นทั้ง 2 ทีมนะครับก็ยังเป็นหน้าเดิมๆที่ลงสนามจากนัดที่แล้วนะครับส่วนเจ้าบ้านเนี่ยตัวผู้เล่นเจ็บยังมีแมตต์ฟิลิปนะครับโจเซฟมาจ้าแล้วก็เดลี่เดเก้นะครับยังเจ็บอยู่นะครับส่วน ทีมเยือนยังเป็นคารัมโอดอยนะครับก็ยังเจ็บอยู่นะครับผู้เล่นเจ็บกันหน้าเดิมนะทั้ง 2 ทีมนะได้เล่นระบบคล้ายๆกันด้วย 4-2-3-1 นะคู่นี้ถือว่าใกล้เคียงกันไหมถือว่าใกล้เคียงนะเพราะว่าภาพรวมทั้ง 2 ทีมผลงานช่วงหลังเนี่ยเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยผลงานช่วงหลังนัดล่าสุดก็บุกไปเสมออิปสวิชมา2-2 นะก็ภาพรวมช่วงหลังของเวสต์บรอมวิชเนี่ยก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะส่วนคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยถือว่าก็ยังพอทำกำไรอยู่บ้างแล้วก็ยังมีชนะอยู่บ้างนะคู่นี้นะคิดว่าคู่นี้โอกาสที่จะจบไปทางด้านสกอร์สูงมีเปอร์เซ็นต์เยอะพอสมควรนะเพราะว่าคาร์ดิฟช่วงหลังนะเกมเยือนเขาถือว่าออกเปอร์เซ็นต์สูงเยอะนะแล้วก็ทำประตูเกมเยือนได้อย่างต่อเนื่องนะนัดล่าสุดก็ยิงนัดก่อนหน้านี้ก็ยิงมีแค่นัดไปแพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์เนี่ยเขาไม่ยิงแต่ก่อนนั้นเนี่ยเขาก็ยิงตลอดนะสำหรับคาร์ดิฟซิตี้นะครับส่วนผลงานของเจ้าบ้านนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยผลงานเกมในบ้านเขาถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะเกมในบ้านเขา10 เกมหลังชนะได้ถึง7เนี่ยแล้วก็ชนะ 1-0 แล้วก็ 4-1 4-1 แล้วก็เป็นทีมที่เวลายิงแล้วยิงเยอะตลอดนะสำหรับเวสต์บรอมวิชมองว่าคู่นี้ครับโอกาสไปที่สกอร์สูงแล้วกันครับราคา 2.25 คือเปิดมาสกอร์ไม่ได้สูงมากราคาไม่ได้แรงมากเท่าไหร่สกอร์สูงคิดว่าโอกาสที่จบมากกว่า 3 ประตูมีเปอร์เซ็นต์ครับไปที่สกอร์สูง 2.25 ครับไปต่อกันที่คู่ที่4ครับวันยังอยู่กันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเราไปดูบริสตอลซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันครับคู่นี้ราคาอยู่ที่ทีมเยือนครับเซาท์แฮมป์ตันช่วงนี้ร้อนแรงมากครับบุกมาต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับสูงต่ำ 2.5 นะครับ บริสตอลซิตี้ครับทีมอันดับที่ 13 win rate ในบ้านเขาอยู่ที่ 40% เกมในบ้าน 15 เกมเนี่ยชนะได้ 6 เสมอ 3 แพ้ 6 ยิงได้ 18 เสีย 17 นะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับ 2 ของตารางแล้วนะครับตอนนี้กำลังร้อนแรงมากๆสำหรับเซานะ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 53.3% เล่นเกมเยือน 15 นัดชนะได้ 8 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิงได้ 21 เสีย 17 นะครับผลงาน head to head คู่นี้ครับที่เจอกันมา 10 เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 66.7 เกมสูงอยู่ที่ 0% เห็นว่าเจอกันช่วงหลังเนี่ยสกอร์ออกต่ำติดต่อกันหลายนัดเลยนะสำหรับคู่นี้นะนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลซิตี้ได้1-0ครับส่วนเกมในบ้านของบริสตอลซิตี้ในการเจอเซาท์แฮมป์ตันเจอมา 6 นัดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ทำกำไร 100% เลยนะครับเกมสูงที่ 0% ครับเห็นว่าเจอกันเนี่ยเป็นทางด้านบริสตอลซิตี้นะที่ผลงานในบ้านพวกเขาค่อนข้างดูดีกว่าเซาท์แฮมป์ตันครับไปดูผลงานบริสตอลซิตี้ช่วงนี้ครับ10 เกมหลังสุดทั้งเหย้าและเยือนเนี่ยเจ้าบ้านชนะได้ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 นะครับทำกำไร 60 เกมสูงอยู่ที่ 20% เห็นว่าบริสตอลซิตี้นี่ทีมจอมต่ำเลยนะผลงานช่วงหลังก็ออกต่ำเยอะนะ10 เกมหลังสุดต่ำไปถึง 8 นะส่วนบริสตอลซิตี้เกมในบ้านครับ9 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 3 ทำกำไร 55.6 เกมสูงอยู่ที่ 33.3 ครับมาดูทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างในภาพรวม 10 นัดหลังเนี่ยพวกเรากำลังยอดเยี่ยมเลยนะ10 เกมหลังชนะไป 8 เสมอ 2 ไม่เคยแพ้ทำกำไรสูง 70 เกมสูงที่ 50% ครับโหเห็นว่านัดล่าสุดยิ่ง 2 นัดล่าสุดนี่เซาท์แฮมป์ตันยิงยับเลยนะ2 นัดนี่ยิงไปถึง 8 ลูกเลยทีเดียวนะครับไปดูเกมเยือนกันบ้างครับเกมเยือน 9 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะได้ 4 เสมอ 5 ทำกำไร 44.4 เกมสูงที่ 11.1 นะครับจะเห็นว่าเกมเยือนของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมักออกต่ำซะเยอะเลยนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับบริสตอลซิตี้นัดต่อไปจะได้ในบ้านเจอควีนพาร์คเรนเจอร์ส่วนเซาท์แฮมป์ตันจะบุกไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติจากต่างประเทศกันบ้างนะครับฟอร์ม overall ในบ้านของบริสตอลซิตี้อยู่ที่ 1.40 นี่ตัวสีส้มเลยทีเดียวนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนเซาท์แฮมป์ตันน่ะฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ 1.93 ตัวเขียวเข้มเลยทีเดียวนะครับ win rate ในบ้านของบริสตอลซิตี้อยู่ที่ 40% ค่า XG อยู่ที่ 1.10 ทำได้จริง 1.20 เกมรุกก็ถือว่ายังดีอยู่นะสำหรับบริสตอลซิตี้นะครับส่วนค่า XGA อยู่ที่ 1.24 เสียจริงๆ 1.13 เกมรับก็ยังว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ clean sheet ในบ้านอยู่ที่ 27% นะครับ fail to score ในบ้านที่ 33% นะครับส่วนทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับ win rate นอกบ้านเขาอยู่ที่ 53% นะค่า XG อยู่ที่ 1.77 ทำได้จริง 1.40 เกมรุกนอกบ้านก็ถือว่าจะใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันส่วนค่า XGA จะเสียอยู่ที่ 1.16 เสียจริงๆอยู่ที่ 1.13 นะครับก็อยู่ในค่ามาตรฐานสำหรับเกมรับนะครับค่า BTTS นอกบ้านอยู่ที่ 67% ถือว่าสูงพอสมควรนะครับสกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 2.43 นะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอยู่อันดับ 2 ตารางนะขยับไล่เลสเตอร์ซิตี้มาอยู่ที่ 11 คะแนนนะครับก็ห่างพอสมควรนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันในการไล่กับเลสเตอร์นะเดี๋ยวเรามาดูนักเตะทั้ง 2 ทีมกันนะครับช่วงนี้นะครับทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยอาร์มสตรองเนี่ยช่วงนี้กำลังฮอตมากๆครับลงเป็นยิงจริงๆครับก็เกมรุกของเซาท์แฮมป์ตันช่วงหลังนะยิงยับตลอดนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันช่วงนี้นะครับส่วนบริสตอลซิตี้นะครับเป็นฟุตบอลเหนียวเสียยากนะครับแล้วยิ่งเล่นในบ้านด้วยก็เป็น น่าจะไม่ยอมให้กับเซาท์แฮมป์ตันแหละนัดนี้นะครับสำหรับ เจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้ครับบวกกับเกมในบ้านของเจ้าบ้านอย่างบริสตอลซิตี้เนี่ยค่อนข้างแข็งนะสำหรับเกมในบ้านของบริสตอลซิตี้เนี่ยค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะเสียน้อยนะสำหรับเกมในบ้านถัวเฉลี่ยเสียนัดละลูกนะสำหรับเกมในบ้านเหนียวเหมือนกันนะสำหรับบริสตอลซิตี้เนี่ย แต่ก็เกมรุกก็ยังยิงได้น้อยอยู่นะสำหรับเกมในบ้านนะสำหรับบริสตอลซิตี้นะครับส่วนนะครับทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่า โอ้โหยอดเยี่ยมยิง10เกมหลังเนี่ย ยิงเยอะด้วยนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็เกมในบ้านแล้วยิ่ง 2 นัดล่าสุดของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยพวกเขาชนะ2นัดติดแล้วก็ยิงได้ถึง8ลูกแสดงว่าเกมรุกพวกเขาเนี่ยก็ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวแล้วบุกมาเยือนบริสตอลซิตี้ผมมองว่านัดเนี้ยโอกาสที่บริสตอลซิตี้จะยิงเซาท์แฮมป์ตันได้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมรุกค่า XG ของเขาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานและเกมรุกมีโอกาสแล้วจบแล้วตรงเป็นตุงด้วยนะผมมองว่าคู่นี้ครับผมคิดว่าโอกาสที่ออกสกอร์สูงมีพอสมควรเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับฟันธงนะครับคิดว่าคู่นี้สกอร์อาจจะจบที่เซาท์แฮมป์ตันบุกมาชนะ 2-1 อะไรประมาณนี้ครับหรือว่าไปสูง 2.5 ดีกว่าคิดว่าคู่นี้ผมว่ามีถึง3ประตูแน่นอนครับต่อที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายที่เราเลือกมาวิเคราะห์กันนะครับไปดู FC โคเปนเฮเกนครับเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่ทีมเยือนครับบุกมาต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2สูงต่ำราคา3ลูกนะครับโคเปนเฮเกนครับอยู่อันดับ3ของตารางครับ win rate ในบ้านอยู่ที่ 55.6 นะครับเกมในบ้าน9เกมชนะ5เสมอ1แพ้3ยิงได้16เสีย9นะครับอันนี้น่าจะเป็นสถิติเก่านะเพราะโคเปนเฮเกนเนี่ยลีกเขาน่าจะจบฤดูกาลไปแล้วนะน่าจะรอเตะเปิดเริ่มฤดูกาลใหม่นะครับสำหรับ FC โคเปนเฮเกนถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่อันดับ2ของตารางนะครับ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 66.7 เกมเยือน12นัดชนะไป8เสมอ1แพ้3ยิงได้27เสีย15นะครับ Head to Head คู่นี้เจอมา4นัดเนี่ยโคเปนเฮเกนไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับโดยเสมอ2แล้วก็แพ้2ทำกำไร50เกมสูงที่ 75% นะครับเจอกันนัดล่าสุดก็ปี 2022 ในบ้านโคเปนเฮเกนนะก็เสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-0นะครับภาพรวมครบ10นัดของโคเปนเฮเกนชนะ5เสมอ1แพ้4ทำกำไร50เกมสูงที่50นะครับเห็นว่าผลงานที่3นัดล่าสุดของโคเปนเฮเกนเนี่ยจะเป็นฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะสำหรับโคเปนเฮเกนนะครับส่วนเกมในบ้านของโคเปนเฮเกน10นัดหลังชนะ6เสมอ1แพ้3ทำกำไร 55.6 เกมสูงอยู่ที่ 44.4 ครับผมไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับ10นัดหลังเนี่ยชนะรวดครับไม่เคยเสมอไม่เคยแพ้ทำกำไรสูงถึง 80% เกมสูงอยู่ที่ 60% นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้2-0นะครับไปดูเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างครับเกมเยือนช่วงหลังนี้พวกเขากำลังมาแล้วมาร้อนแรงเลยนะทั้งชนะและทำกำไรโดยเฉพาะ9นัดหลังเนี่ยชนะได้7เสมอ1แพ้1ทำกำไร 55.6 เกมสูงที่ 55.6 นะครับเกมเยือนช่วงหลังใน6นัดติดเนี่ยชนะรวดนะแล้วก็ทำกำไรติดต่อกันถึง5นัดนะครับสำหรับเกมเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับโคเปนเฮเกนนัดต่อไปจะบุกไปเยือนซิลเคอร์บอกนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเล่นในบ้านเจอกับเชลซีนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์ม overall ทั้ง2ทีมนะครับฟอร์ม overall ในบ้านของโคเปนเฮเกนอยู่ที่ 1.40 ตัวส้มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์ม overall นอกบ้านอยู่ที่ 3.00 ครับ win rate ในบ้านของโคเปนเฮเกนอยู่ที่ 40%ค่า XG อยู่ที่ 1.99 ทำได้จริงๆ 1.20 โอ้โหเกมรุกนี่ใช้โอกาสเปลืองมากครับ ยิงนกตกปลากันไปเล่นครับค่า XG อยู่ที่ 1.36 เสียจริง 1.40 เกมรับก็ตรงเป็นตุงนะครับ มีโอกาสโดนก็ตรงเป็นตุงเลยนะครับ clean sheet ในบ้านอยู่ที่ 40%นะครับสำหรับโคเปนเฮเกนส่วนทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ win rate นอกบ้านอยู่ที่ 100%เลยนะช่วงนี้ค่า XG อยู่ที่ 2.78 ทำได้จริง 2.60 เกมรุกยังใช้โอกาสเปลืองไปนิดนึงครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่า XGA อยู่ที่ 0.90 เสียจริง 0.80 ค่า XG ก็อยู่ใกล้เคียงกับมาตรฐานนะครับ ส่วน Fail to Score นอกบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0%ก็คือเขามีโอกาสทำประตูได้ตลอดนะครับสำหรับนอกบ้านนะครับ ส่วน clean sheet นอกบ้านอยู่ที่ 40%นะครับ สกอร์รวมคู่นี้ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ 3 ลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวนักเตะทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ ตัวเจ็บนะครับ เจ้าบ้านก็ยังมี ที่เป็นที่โดนแบนนะครับลูคัสลา เลลาเกอร์นะครับที่โดนแบนอยู่ส่วนผู้เล่นเจ็บก็ทีโอซันเดอร์นี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับหน้าเดิมๆนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่มีผู้เล่นเจ็บเลยนะครับทั้ง 2 ทีมเล่นระบบคล้ายกันนะเจ้าบ้านเล่นระบบ 4-3-3 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นระบบ 4-2-3-1 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ต้องระวังตัวทีเด็ดของเขาเลยนะสำหรับโคเปนเฮเกนอ่ะอายูนุสซี่เนี่ยตัวสร้างสรรค์เกมของเขาเลยนะครับตัวทีเด็ดของโคเปนเฮเกนเลยนะครับสร้างสรรค์เกมดีแล้วก็กระชากลากเลื้อยดีนะครับสำหรับ เอลนุสซี่เนี่ยเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดนี้ เดอะบอยน่ามีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงครับจับคู่กับฮาแลนด์นี่น่ากลัวมากๆครับแล้ว rate เปิดมาลูกครึ่งควบ2แล้วฟอร์มการเล่นช่วงนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยถือว่ากำลังเข้าฝักมากๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับทำกำไรเป็นว่าเล่นเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิ่งเกมเยือนเนี่ยช่วงหลังนี่ทำกำไรติดต่อกันหลายนัดแล้วนะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนั้นเนี่ยเจอโคเปนเฮเกนที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากนักและเกมรับของพวกเขาก็ยังมีปัญหาอยู่นะสำหรับโคเปนเฮเกนผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีดีพอครับที่จะบุกมาชนะถึง2ประตูเผลอๆฮาแลนด์จะยิงอีกนัดหนึ่งด้วยครับสำหรับนัดนี้นะครับฟันธงครับต่อไปได้ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาลูกครึ่งควบ2ครับเดี๋ยวเราไปสรุปทีเด็ดที่เราให้ไปทั้งหมด5คู่ด้วยกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับคู่ที่1ครับต่อไปที่เรอัลมาดริดปปครับคู่ที่2ต่อไปได้ที่เลสเตอร์ราคาลูกครึ่งควบ2คู่ที่3ครับไปสูงเวสต์บรอมวิชอัลเบียนราคา 2.25 คู่ที่4ครับไปสูงบริสตอลซิตี้ราคา 2.5 และคู่สุดท้ายครับต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาลูกครึ่งควบ2ครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ทั้งหมดสำหรับฟุตบอลค่ำคืนของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ครับยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเห็นเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับไงวันนี้ครับจิ๊กโก๋กาบอลขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่สำหรับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ